วันนี้เสนอตอนศิลปินหน้าใหม่ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวร้านแกลเลอรี่เปิดไหมอ่ะโอ้ย สวยจังเลย
ไม่มีหรอกนะลุงจะบ้าเหรอ
เออ
ไม่มีเลยเหรอ
โอ้ยของมีไว้ขายนะไม่ได้มีไว้แจกรูปเสียๆก็ไม่มีที่เนี่ยมีแต่รูปศิลปินชื่อดังเท่านั้นล่ะค่ะลุง
เหรอเออ งั้นก็ไม่เป็นไรขอบใจมากนะ
สวัสดีขอรับคุณพี่
อ้าวว่าไงจ๊ะคุณน้อง
กระผมสังเกตว่าภาพวาดพวกนี้มันสวยดีนะขอรับแต่ว่าบางภาพก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าเป็นภาพอะไรไม่เก็ตน่ะ
อืมที่น้องไม่เก็ตก็ไม่แปลกแล้วนะจ๊ะน้องยังเด็กอยู่ยังไม่เข้าถึงความเป็นศิลปะหรอกนะจ๊ะโตขึ้นน่ะน้องก็จะเข้าใจเองนั่นแหละตอนนี้ก็หัดศึกษาผลงานของพวกพี่ๆที่เป็นศิลปินรุ่นใหญ่เอาไว้ก่อนละกันนะจ๊ะ
ได้เลยขอรับกระผมจะลองดู แม่ มันแจ่มจริงๆเลยไม่อยากจะชมตัวเองเลยนะเนี่ยเรานี่มีพรสวรรค์จริงๆเสร็จจนได้เหนื่อยเหมือนกันนั่นเนี่ยเอาล่ะเอาผลงานออกไปเสนอต่อสาธารณชนดีกว่า เชิญเลยขอรับ
สติไม่ดีหรือเปล่าคะคุณ
งานศิลปะที่แสดงถึงสัจจะอันแท้จริงของความเป็นปัจเจกแห่งชีวิตที่มวลมนุษย์จะต้องอึ้งอึ้งอึ้งและอึ้ง
อืมอย่าไปสนใจเลย
อึ้งจริงๆด้วยไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
เป็นอะไรไปอะจตุพร วันนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนสักกันหน่อยอะฮะ แล้วอยู่ๆไปเอาวิกผมใครมาใส่แล้วเนี่ยฮะ
นั่นนะสิ
เด็กเขาเรียกกันว่าทรงผมศิลปินเอกจตุพรน่ะกำลังนำเสนอความงดงามของศิลปะสู่สายตาสาธารณชนอยู่ต่างหากเล่า
โอ้ย
ดูดีๆสิมันกำลังสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตอันเป็นสัจจะและเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่กำลังแผ่ซ่านเข้ามายังร่างกายและจิตวิญญาณของเรา
อ๋อ โอ้ย ไม่เข้าใจเลยอะจตุพร
ก็นั่นนะดิ
ศิลปินเซ็งอะเอ่ย
พวกเราต้องไปติวหนังสือแล้วนะ
อืม
ปัดโธ่เอ้าเร่เข้ามาเร่เข้ามาผลงานชิ้น
โอ้ ย
บ้า
เอกของโลกที่จะต้องจารึกว่าสุดยอด เร่เข้ามาโอ้ย <coughs> ขอแหบ <coughs> อ้าวคุณลุงว่ายังไงขอรับสนใจงานศิลปะเหรอขอรับ
อื ม เออเออคือว่าเออ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าจตุพลว่าแล้วในหมู่บ้านของเราจะต้องมีคนเข้าใจงานศิลปะอยู่บ้างเลยนะ
เออ ลุงเองก็อยากจะได้นะเออแต่ลุงไม่มีเงินซื้อหรอก หลานพ่อจะมีภาพเขียนที่วาดเสียๆบ้างไหมเอาไอ้ที่ทิ้งแล้วนะขอลุงสักแผ่นสองแผ่นก็ยังดี
โชว์รูปเสียๆจะเอาไปทำไมล่ะขอรับเพอเอาอย่างนี้ในเมื่อคุณลุงเข้าใจในงานศิลปะของจตุพลถ้าอย่างนั้นแล้วก็จตุพลนะนะยกให้หมดเลยอะ
อ๋อแต่ว่า จะดีเหรอภาพดีๆแบบนี้เนี่ยลุงไม่เอาดีกว่า
แหม ชมกันแบบนี้ไม่ให้ไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ
แต่ว่าลุงเออ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะขอรับเอาไปให้หมดเลยอ่ะศิลปินย่อมใจกว้างต่อผู้ที่เห็นคุณค่าของงานศิลปะเสมอขอรับ
ขอบใจมากนะพ่อหนู
ไม่เป็นไรขอรับเพื่อวงการศิลปะ
อืม
เอออ่าฮ่าแล้วคราวนี้ทั้งหมู่บ้านจะต้องลือกันให้เสร็จเลยว่าจตุพลน่ะเป็นศิลปินผมยาวคลื่นลูกใหม่ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะอันทรงคุณค่า <laughs> เอ๊ว่าแต่ว่าลุงเขาเอางานของเราไปแสดงที่ไหนเนาะอ่าตามไปดูดีกว่าเผื่อจะได้ไปแจกลายเซ็นนะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เอ๊ะเมื่อกี้เห็นว่าแวบไปไหนแล้วอ่ะ อะไรกันเนี่ย เอ้ยออกที่แท้ก็เอาภาพวาดของเรามาซ่อมบ้านป่าดูรั่วหลอกเลยเนี่ยโธ่งานศิลปะโดนเหยียบย่ำโอ้ยศิลปินเซ็งเป็นลมดีกว่า นี่ลุงทำแบบเนี้ยรู้ไหมว่าจตุพลโซเซเสียใจแค่ไหนอ่ะ
เออลุงเออเออลุงคือเออ
อ้าวว่ายังไงล่ะโยมอ่ำ ได้กระดาษมาซ่อมบ้านแล้วเหรอเนี่ย อืมเออสีสันน่ะสวยดีนี่ไปได้มาจากไหนล่ะ
เออเออ คือว่า
ตกลงภาพวาดนั้นน่ะฝีมือของเธอเองเหรอ
จริงๆแล้วภาพวาดของจตุพลก็ห่วยจริงๆแล้วขอรับขายทั้งวันน่ะไม่มีใครสนใจจะถามราคาเลยอ่ะ
<laughs> จตุพลฟังหลวงพ่อเนาะ คนเราจะเก่งได้นะต้องประกอบไปด้วยพรสวรรค์กับพรแสวงนะ
พรสวรรค์น่ะจตุพลเคยได้ยินอยู่นะขอรับแต่ว่าพรแสวงเนี่ยมันคืออะไรเหรอขอรับไม่ยักก็รู้จักแฮะ
พรแสวงน่ะเป็นคำที่คนเขาอุปมาขึ้นมาพูดกันสนุกสนุกนะ หมายถึงการแสวงหายังไงล่ะ เช่นวาดรูปไม่เก่งไม่มีพรสวรรค์ ก็หัดแสวงหาความรู้ด้วยการไปร่ำเรียนวิธีการวาดรูปแล้วก็หัดฝึกฝนให้เยอะๆให้มันคล่องๆก็จะค่อยๆเก่งไปเองนั่นแหละ ใครมันจะไปวาดรูปได้สวยภายในวันเดียวได้ล่ะเนาะจริงไหมล่ะ
เออแต่ว่ารูปของจตุพลเนี่ยไม่น่าจะไร้ประโยชน์ถึงขนาดเอามาปิดรูรั่วของบ้านเลยนะขอรับเห็นแล้วเจ็บหัวใจ Break my heart
<laughs> ไม่จริงหรอกภาพวาดของเราน่ะมีประโยชน์ต่อลุงเขามากนะ
เออใช่ครับ อย่างน้อยก็ทำให้ผมไม่ต้องนอนตากน้ำค้างทุกคืน ยังไงลุงก็ขอโทษจตุพลด้วยนะ
ในเมื่อภาพวาดของจตุพลมีประโยชน์กับคนลุงขนาดนี้จตุพลก็คงโกรธไม่ลงละคือ
อืม ว่างๆก็วาดรูปมาให้หลวงพ่อดูบ้างเนาะ
ได้เลยขอรับหลวงพ่อ เดี๋ยวจะแสดงฝีมือวาดภาพสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้ดู แต่ห้ามเอาไปปิดหลังคาวัดกันฝนนะขอรับหลวงพ่อ
<laughs> หากว่าเรารักและชอบที่จะทำสิ่งใด และถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ก็ขอให้มันฝึกฝนเข้าไว้ให้มันเก่งๆเนาะ เข้าตำราความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ย่อมอยู่ที่นั่น เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงต่อไป